สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิวเหรียญ รูปเหมือนเต็มองค์ ในทรงจำปี รุ่นเจริญพร ของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ พอดีผม ได้เนื้อเงินกับเนื้อ ชนวนลมดำมานะครับ มาดูความสวยนะครับ เนื้อเงินนี่จำนวนการสร้าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะครับ แล้วก็เนื้อชนวนลมดำ โบราณนะครับ สร้าง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เกือบ หกหมื่น เหรียญนะครับ มาดู เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ ชนวนลมดำก่อนนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกถึง สิบสอง วาระด้วยกันครับ พิธีใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ร่วม สาม ปีนะครับ รุ่นนี้ครับ ดูความสวย ผมไม่ได้แกะซีลเนาะ พยายาม รักษาผิว อยู่ในซีลเดิมๆครับ จมูกสวยๆโด่งๆครับ นะครับ เจริญพร นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ นะ ดูขอบเหรียญครับ ดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญจะเป็นแบบสองขยักนะ เรียบแล้วก็ตัดหยาบนะครับ นะฮะ ไว้ดูว่าเก๊เก๊แท้ พิจารณาเก๊แท้ครับ ดูตรงขอบเหรียญ นะครับ ดูผิวนะครับ ดูการต่อโค้ด อันนี้ number ห้าเก้าสี่ห้าแปดนะ อืม ต่อโค้ด นะ โค้ดจีน วัดจุฬามณีอปีหกสองห้าหกสองนะครับ แต่พระเพิ่งได้กันเมื่อต้นปีนี้เองครับ ปีหกสี่นะครับ ปลุกเสกถึง สามปีด้วยกันครับ ดูหูเหรียญนะฮะ ถ้าพระแท้ๆก็จะเจาะแบบนี้นะครับ ดูความคมของเหรียญครับ ดูแผ่นยันนะฮะ ความคม ตอนนี้ยังไม่มีเก๊ครับ เดี๋ยว ต่อไปก็คงจะมีเก๊ครับ เนื่องจากราคาเริ่ม สูงแล้วนะครับ ตอนนี้เล่นกันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งจองออกจากวัด สามร้อย บาทเท่านั้นนะ ตอนนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าใช้ รุ่นนิยม อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ปลุกเสกนานมากครับ น่าใช้มากๆนะครับ ต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชันนะฮะ ถ้าสายนี้ต้องมีเก็บนะครับ อันนี้ลมดำโบราณนะฮะ สวยงดงามนะครับ ราคา เล่นถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะตอนนี้นะครับ มาดูเนื้อเงินนะฮะ กล่อง มาดูเนื้อเงิน ผมเช่ามาให้ เอฟ ซี ชมกันครับว่าเนื้อเงิน ดูกัน ของแท้เป็นยังไงครับนะ สร้างไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เพราะเขาจะขัดเงานะฮะ จะเป็นแบบขัดเงาแบบนี้ครับ ดูแล้วคลาสสิกดีครับพี่ นะดูองค์นี้จมูกแบบโด่งมากครับ นะฮะ โด่งมากๆครับ ดูเส้นผม หลวงพ่ออิฏฐ์นะคมชัดลึกนะครับ ข้างบนเขียนเจริญพรแล้วก็เป็นยันรอบ ยันรอบเลยนะครับนี่ ยันรอบ นะข้างล่างเขียนพระ อาจารย์อิฏฐ์นะครับ พระทัตจาโรนะครับ โค้ดจีนนะฮะ สวยมากๆครับ นี่ผมพยายามเก็บเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะเพราะว่า ดูแล้วสวยดีครับ บางทีบางคนไปเก็บเนื้อเงินขัด เงินลงยาเนาะ ก็จะเป็นแบบเหมือนพ่นทรายนะครับ ดูขอบเหรียญครับให้ดูขอบเหรียญจุดจ่ายตังค์ ดูตัวตัดนะ ความสวยความคม ตัดส่วนใหญ่ก็จะสองขยักครับตัด เรียบแล้วก็ เป็นหยาบนะฮะ เห็นไหมดู ให้ดูไว้ครับต่อไปมีเก๊แน่นอนครับ นะตอนนี้ก็ราคาประมาณ หกพัน แล้วฮะองค์นี้นะ ประมาณ หกพัน แล้วเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ด้านหลังเขียนรับผลภูนทวีเจริญพร รวยพันล้านครับนะชื่อรุ่นรวยพันล้านไปเลยพี่ โค้ดลิงก์นะครับ นัมเบอร์ที่ได้ สามเก้าห้าหนึ่ง นะครับ จำนวนสร้างแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ อันนี้ สามเก้าห้าหนึ่ง ครับ นัมเบอร์ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับปีหกสอง นะผมก็พยายามเช่าเก็บไว้นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนทักทายมาได้นะครับนะ ผมมียังจัดหาให้นะครับหรือ add ไลน์มานะครับ add ไลน์ ตามเบอร์ที่ลงไว้นะครับ อ่ะก็มาแนะนำเท่านี้นะครับเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ สวยๆมากๆเลยนะครับเนื้อเงินนะฮะ ขอบคุณมากครับขอลงจบไว้เท่านี้นะครับ ต้องคว่ำหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวจมูกจมูกยุบ นะครับขอบคุณมากครับ